ทำไงดี ไม่ว่ายังไงครั้งนี้ต้องเปิดปากพูดกับเขาก่อน ต้องสร้างความประทับใจที่ดีให้เขาให้ได้ ไม่ต้องตื่นเต้นก็เหมือนกันกับปกติ มีเรื่องอะไรเหรอคะ หนานซิ่งเธอทำอะไร บ้าไปแล้วเหรอ พูดแบบนี้ไม่พูดดีกว่าอีก
เออ ผมจะกลับไปเขียนบทอยู่บ้าน ไม่มีอะไรจะใช้คุณ คุณจะอยู่นี่หรือว่าจะกลับบ้านก็ได้
ไม่ได้ แบบนี้จะได้อยู่ต่อได้ไง เกรงใจอะไรเล่าไปอยู่เป็นเพื่อนคนที่บ้านก็ได้
ผมทำเองได้จริงๆ
พระเจ้าค่ะ ฆ่าฉันเถอะนะ ไม่ไม่ไม่ฉันเป็นคนตายไปแล้ว การเข้าสังคมของฉันมันตายไปแล้ว